ใช่เลยเนี่ย
แล้วดูมันแต่งตัวดีไอ้เหี้ย
โคตรจะนายอำเภอผิวสีเลยวะ
มา
กลัวนักธุรกิจผิวดำไหม
ครับ
ยิงตูดปีเตอร์กัน
เอ้ยเรามีครบเลยเนี่ย เรามีผิวเหลืองเรามีผิวสีเรามีผิวขาว
โอ้ ขอบคุณครับไอ้สัตว์ เฮ้ยเงินกูเงินกู
เงินกูเงินกูไอ้เหี้ย
เงินกูไอ้สัตว์
เงินกูเงินกู
ไอ้เงินกูเงินกูเงินกู
เงินกู เงินกู
เงินกูไอ้สัตว์นะ
ไอ้เหี้ย ปีเตอร์มีสิทธิ์ได้ปืนก่อนพวกเรา
ใจเย็นๆเพื่อน
จับคน จับคนช้าหนึ่งนาย
พ่อมึงอะ
เกลียดคำนี้มากเลยเฮีย
มึงคิดว่ากูไปเกลียดเหรอไอ้สัตว์ ยิงปืนแม่งเลย
มีปีเตอร์อยู่ข้างในน่ะ
พ่อมึงอะมึงทักทายกูอย่างงี้เหรอ
เออ อย่าบังกระสุนเลยอย่าบังกระสุน
ตี
ไม่ไม่กูกูเป็นห่วงมันด้วย
ตีแม่งยิงยิงตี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 มีเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ลักพาตัวลักพาตัว
ไอ้สัตว์
เออแม่งแย่งกันเก็บไอ้เหี้ยอันนี้เอาไปเผาไอ้เหี้ยไม่ต้องเก็บแล้วหรอก
พ่อมึงอะ เอาซอมบี้ไปเผาดิ
เด็กครับ
ไอ้ควาย
ไม่ดีกว่า
จะเปิด stream
วินโยนขึ้นมาโยนกลับขึ้นมาดิโยนกลับขึ้นมาได้ปะ
เออ
ได้
แบบ
เวียงเวียงเวียงตับนะไอ้ควาย
เดี๋ยวกูจะโยนขึ้นไปไหม
มาเดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรับ
พ่อ ไอ้พวกมึงหัดทำตัวดีๆดิ
ฮึบ
อย่าทำตัวลอยชาย
ไอ้ควายสูงใช่ไหม
ฟิวแน่ไอ้สัตว์
ไอ้อย่าบังไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
มึงไม่ต้องมองหรอกเฮ้ย
ไอ้ควาย
เฮ้ยนี่พีเตอร์เห็นว่ากูอยู่หน้าขบวน
จอดจอดจอด ไอ้ควาย
ถ้ากูจะลุกจากปืนโดยที่กูไม่ร่วงจากรถทำยังไงอะ
เออไม่มีทางอะ
แล้วมันคือน้ำมันเหรอวะ
ไหน
มันคือฐานฐานเราหมดอะ
เราเอานี่เผานะรูปปั้นนะ
ไม่ได้มันเป็นทองไอ้สัตว์มึงจะเอาไปเผาได้ไง
ไม่ได้
แม่งโคตรห่วยเลย เอามึงอ่ะไปเผาไอ้สัตว์
กูแค่ตัวดำไว้กูไม่ใช่ถ่านไอ้เหี้ย
ไปหมดแล้ว
นี่ไงไม่เชื่อเพิ่งอะ
เฮ้ยเจ๋ง
เดี๋ยวกูจะโยนเดี๋ยวกูจะโยนเข้ารถไฟดูแล้วเลยนะ
กล้องไปเผาได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรประโยชน์ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ถ่ายรูปเลย
นี่โยนเข้าด้วยโยนเข้าไปแล้ว
เออหัวปีเตอร์
เออ ตีตีตี ไปดิไปเร็ว
ไปไม่ได้เราต้องการเชื้อเพลิงจำนวนมหาศาลอะ
เผาดิสัตว์รอเหี้ย
มันหยิบไม่ได้
ถ้ามันหยิบไม่ได้ <laughs> เออคือคิดเหมือนกัน
วินซอมบี้มันเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันระวังมึงไปกดมันระวังฮีโร่มันมานะเว้ย
โอ้มึงอะ
ควาย ตีตีตี
ดีเกม
นั่นหมาเอ้ยโจโจโจ
ไหนไหน ปีเตอร์มึงจะตายแล้วนะ เออโจร
มียาไหม
ไม่มี ต้องไปรอซื้อเอา
เป็นเราไอ้
เอาโจรไปขายได้
เอาไปเผา
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไงยายาใครอยากต้องการยา
ตกการยาบ้า
ยาเก็บไว้ก็ดีไว้ช่วยเพื่อนทีหลัง
แล้วปกเชือกทำอะไรได้วะวิน
มัดของ
โอ้
โจรอย่าเพิ่งเอาไปเผาเลยโจรมีค่ามากเลย
เท่าไหร่วะสอง Robux เหรอ
ยี่สิบสองบาทไป
เอาเดี๋ยวมึงสปีมาติดทำไมวะ
ก็มันเชื้อเพลิงเต็มแล้วไง
เป็น เชื้อเพลิงสำรอง
อ๋อมันเป็น
เฮ้ยกูร่วง
ไอ้ควายจอด
ต้องจอดด้วยเหรอ
ตีหัวได้กันได้ปะ
ไม่ได้ไอสัตว์แม่งแล้วมันลองกับเด็กเนี่ยนะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยว
อ่ะเก้าอี้เอาไว้นั่งเลย
นั่งบนหัววินได้ไหม
ควายเอ้ย
หยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้ตัวก็ใหญ่ใจเท่าหีหมา
เลยถึง checkpoint หนึ่งแล้วเราจะเอาของไปขายได้เว้ย
ไอสัตว์ฟ้าผ่า
ขอให้ฟ้าผ่าใส่หัวคาสัน
มันเกิดจะผ่าใส่หัวกษัตริย์นะตะกี้เนี่ย
ดีเลย
มันเรียกผ่าคนดำก่อนเหรอ
แป๊บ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 ไอ้ควายฟ้าผ่ากู
งง
กษัตริย์กูดำ
ไอ้ควายเอ้า
กูตาย
เอา bandage ไปไปไปหนุนตูดพีเตอร์
ไปยัดใส่ตูดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใครไม่เอารูปปั้นทองไปขายไว้ข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ย ลองฟ้าผ่าในหัวแล้วเว้ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ ไม่หาที่ลมไอ้วันพีที่มันอยู่ด้านหน้านี่คือใครวะไอ้ลูฟี่เนี่ยไอ้เหี้ย
กูเป็น
คิดว่าตัวเองลูฟี่แล้วมันไปหน้าข้างหน้าไอ้เหี้ย
หมากูวิ่งอย่างเร็ววิน
อะไรของมันวะ
กูไม่รู้เอ้ยโจรโจรโจร
ยิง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 
ยิงเหี้ยอะไรไม่มีกระสุน
มีมีมึงดูไอ้เหี้ยลูฟี่มันจะตายคนแรกน่ะ
ว่า
เอ้าทำไมยิงไม่ออกวะ เฮ้ยปืนกูยิงไม่ออกทุกคน
ปืนกูยิงไม่ออกวิน
อะไรวะ
วินกูตาย
กูรู้ไอ้เหี้ย
วินปีเตอร์ตายวินเน็กตาย
โอ้ยควาย
วันพี
มีคน
มีคนอยู่มีคนอยู่
ไม่กลัวเว้ย
คนอยู่
กลับกลับไปไปไอ้วะ
ไอ้สัตว์มีคนอยู่มันยังวิ่งไปล่ะไอ้เหี้ยมึงมีปืนกูมีปืน
เดี๋ยวให้ก็ดาวินโลมาเดินให้
เอ้ยให้ปืนเป็นโล่เลย เหมือนในซับปาร์ไง
ไอ้กลัว
เฮ้ยปฏิบัติการอะเฮ้ย
เอ้ยหลบหลบหลบดีกูหลบได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันลูกซองนะเว้ย
ตีแม่งเลย
วินวินดูดูดูลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
คนปลดคน
นี่คอยน่ามีปืนให้เนี่ยเอาป่ะ ปืนทหารเรือกับกระสุนกระสุนของไอ้ป้อมปืนนะ
อาใครฮินุ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ปืนแม่งลั่น
วินมึงเอาไปไว้ตรงไหนตรงนั้นน่ะโจรน่ะมึงต้องเอาไว้ข้างหน้าขู่เพราะมันเวลาเห็นมันเห็นเพื่อนมันมันจะไม่กล้ายิงเรา
มันหลอนหรืออะไรวะ
ไม่ได้หลอนบ้า
มึงเคยเห็นป่ะตัดหัวเสียบประจานอ่ะ
ครับครับ
พอพอพอ พวกมึงหัดทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ไหมให้เป็นเด็กดูเป็นตัวอย่างไอ้นะ
มึงอยากขึ้นเหรอวินขึ้นไม่ได้หรอไอ้กระจอก
ให้ฟังตาย แล้วเป็นก็จอดแล้ววะ
จอดไม่ได้หรอไม่ควรไม่ควรจะมีเยอะเราไม่มีปืนเนี่ย
เออมามา
นี่ไง
ไป
โอ้ยวินเครื่องมันไปไม่ติดอ่ะวินทำไงดีอ่ะ
ไอ้ขวายไม่
ไอ้ควาย
เรา
ศาสนาที่ไหน
เราจะตายกันหมดไอ้เหี้ยมีผู้นำก็ขับยานไอ้เหี้ย
เอามันต้องมีชีวิตมันต้องมีสีสันดิวิน
สันสีอะดิ
สีสันพ่อ
จอดจอด จอด
วินวินวินรับรับรับ
มันไม่มีค่าไอ้สัตว์เอาไว้ตรงนั้นแหละ สมมีโคตรบังเลย
เนี่ยกะอ๋อเดี๋ยวบ่นด้วยสัตว์
ให้กูออกไหมวินเดี๋ยวกูออกให้อย่าง
อ๋อไม่ดีไอ้เหี้ยกูดม
เอาวินเดี๋ยว ออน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 ก่อนออนก่อน
ไอ้ครับไอ้เหี้ยออกเร็วไอ้เหี้ยกูหายใจไม่ออก
ในแกกระโดดเยอะไอ้สัตว์นั่งนั่ง
ไปไปปะเนี่ยอันนี้คือที่ทหารอะบุกเหมือนบุกบุก
วินวินมันบอกไอพอบอกไอพอบอกมึงโคตรกากอะวิน
ยิงดิไอ้เหี้ย
เล่นที่เชี่ยอะไรกันวะเนี่ย
เดทเร็วต้องเอาไอ้นอนมาเล่นไอ้นอนมีประโยชน์กับกูเชื่อกู
แล้วมึงไปอยู่ดีๆมึงไปอยู่ได้ไงไม่ใช่ว่ามึงบอกว่ามึงไม่ได้ชอบเล่น
ก็กูไม่เคยเล่นกูถึงบอกว่ากูไม่ชอบไง
อ่าแล้วตอนนี้คือชอบแล้วมากัน
ยังไม่ได้บอกว่าชอบแค่แค่ตามมาเฉย
เปล่ากู กูก็มา กูก็แค่มาเป็นภาระเขาเนี่ยเนาะถามวินดิใช่ไหมวิน
กูชอบคำตอบเลยนี่เป็นเว็บหมวดซอมบี้
ฮะ อะไรอ่ะป้องกันเทาหอวิน
เลยป้องกันแบบโคโลโซมา
ไอ้สัตว์ไปยิงปืนไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาปืนใหญ่ได้เหรอ
ดูหา หาท่านผู้นำอ่ะต้องหาท่านผู้นำนี่ไงกูเจอท่านผู้นำแล้ว
ปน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 เนี่ย
เราก็จะได้กุญแจมาเราก็สามารถไปเก็บลังปืนไม่ได้
มึงมาทำอะไรแถวนั้นวะเพลง
ชักว่าวไง
ตะเก้าหาอะไรกูเห็นคานหางกระดิกกระดิกไปใต้รถน่ะ
<laughs>
ค่าหนังก็ดีก็ดีกว่า
แต่แต่มึงตัวตัวตัวเล็กลงกว่าปกตินะเพลงแต่ถ้าเทียบกับในเผ่าพันธุ์มึงก็ถือว่าตัวใหญ่แบบ
ยอมเป็นควายดีกว่าเป็นหมาจริงเนี่ย
ไม่ใช่หมาไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
เด็ก
ตัวเหี้ย
เออไอ้เหี้ยกูเดินไป
ไม
กูไม่เคยเห็นเหี้ยกัน
่
แม่งเดินตัดหน้ากูเลยอะแบบตัดหน้าใกล้ๆเลยอะ
อีกห่า ตัดไข่มึงไหนเนี่ย
แล้วตัวมันใหญ่มากไอ้เหี้ยตัวใหญ่
เอ้ยหมาป่ามีกล้าไปเหี้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเราแป๊บนึง
ช่วยเน็กก่อนนะเหี้ยตอนเนี้ยเน็กมึงจะ
เนี่ยมึง
เน็กอยู่ไหน
ตาย เน็กมึงนอนเป็นผักไปเลย
เฮ้ยได้แล้ว
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยไอ้เน็กอยู่ไหนอะเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายวินของกูมีเต็มเลยเนี่ยไอ้ bandage อะหยิบเอาดิ
มาดึกรอรอมันเช้าก่อนไอ้เหี้ยกูไม่กล้าสู้ไอ้พวกตัวใหญ่นี่หรอกนะ
<laughs> มันกล้ามใหญ่เกินด้วยร้อยคนได้ไหม
แล้วกูเอาไงกับชีวิตกูดีวะเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่กับความเป็นระหว่างความตาย
ไม่น่าได้ ตายดิ เฮ้ย อาสันมึงรู้ไหมศพมึงดิ้นได้
เฮ้ย โอ้กูตายกูตายแน่
ฮะ
เราดิ้นได้ไหมศพเราดิ้นได้
อะไรวะ
ว้าย
ทำยังไงวะศพดินเนี่ย
คน ไม่รู้เดินอ่ะปกติเลย คนโง่เลย
ขยับเออเพลงกระดึบกระดึบเพลงกระดึบ
เอาแล้วเราแล้วเราจะเอา bandage มาชุบเราเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้สัตว์อย่าหลอนเลยเหี้ย กระดึบกระดึบ
เอา
ชุบชุบ
ตาย